เมื่อเขมรเห็นศักยภาพของการท่องเที่ยวไทยและกลัวว่าวัดภูม่านฟ้า อาจจะเป็นที่นิยมได้มากกว่านครวัดจากศักยภาพที่ไทยมี จุดเริ่มต้นของดราม่าเรื่องนี้นะที่ยังเป็นประเด็นสนทนากันไปเรื่อยๆ จริง ๆ มันก็เกิดจากการที่ไทยนะก็เหมือนกับว่าสำเร็จในทุกๆ อย่างมาพร้อม ๆ กันจนทำให้เพื่อนบ้านก็รู้สึกกังวลแล้วแหละว่าโหมันจะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวของเขาหรือเปล่า อย่างตอนที่ขึ้นมรดกโลกจากเมืองโบราณศรีเทพนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะก็สร้างความกังวลไม่น้อยต่อความนิยมของแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างนครวัดของเพื่อนบ้านเพราะว่าของเราเนี่ยก็จะมีความเก่าแก่มากกว่าเพราะมีความเก่าแก่ถึง 1,700 ปี นั่นก็เป็นประเด็นที่ทำให้เขาพูดถึงกันมากแล้วนะ ยังไม่พอทั้งที่เรื่องนี้มันก็ซาซากันแล้ว แต่ก็ถูกหยิบยกมาอีกจากประเด็นที่พูดถึงกันหลายปีก่อนซะด้วยซ้ำตั้งแต่วัดภูม่านฟ้าสร้างกันใหม่ๆเลย แต่ว่าก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับชมเยี่ยมชมได้บ้าง นั่นก็ทำให้เกิดเป็นกระแสพูดถึงอีกทั้งๆที่ก็ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเป็นจริงเป็นจังอะไรขนาดนั้น โดยบางคนก็บอกว่าดูผิวเผินเนี่ยมันก็ดูคล้ายกับปราสาทนครวัดที่ประเทศของเขา ก็เลยกลายเป็นว่าทุก ๆ อย่างรวมๆกันก็เลยมาพูดถึงว่าศักยภาพของไทยคือน่ากลัวมากๆเลยนะทางด้านการท่องเที่ยว บางก็เกิดความกังวลว่าเอ๊ะ ประเทศไทยมีความสามารถทางด้านการท่องเที่ยวขนาดนี้ กับทุนเดิมที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะอยู่แล้วเนี่ยอาจจะส่งผลต่อความนิยมของวัดภูม่านฟ้าที่มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจในแบบของปราสาทโบราณ อาจจะดึงความนิยมจากนครวัดไปได้ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือต่างชาติอาจจะไม่ไปที่นครวัดเลยก็เป็นได้นะเพราะมองว่าไปที่เมืองไทยก็จบครบที่เดียวอยู่แล้ว สามารถมอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่ได้ครบโดยที่พวกเขาไม่ต้องเสียเวลาไปที่กัมพูชาหรือไปที่เพื่อนบ้านอื่นๆเลย สำหรับผมคิดว่าวัดดังกล่าวของไทยมีลักษณะแค่คล้ายอยู่บ้าง แต่ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เหมือนกับนครวัดอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของปราสาท และสถาปัตยกรรมโบราณ ได้ยินมาว่าพระที่นั่นก็ออกแบบกันเอง ผมคิดว่ามันก็มีความคล้ายกันแค่รูปแบบเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากคุณเคยไปที่นครวัดบ่อยๆ ก็จะเห็นถึงข้อแตกต่างว่าไม่ได้เหมือนกับนครวัดแต่อย่างใด สำหรับผมคิดว่าคนที่คิดว่ามันเหมือนนครวัดมาก พวกเขาแค่ปั่นกระแสไปอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันเป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่มีความคล้ายกันไม่ต่างอะไรกับการสร้างบ้านอีกหลังที่หน้าตาดูคล้ายๆกันเฉยๆแต่มันก็เป็นบ้านคนละหลังไปเลย โดยเฉพาะในมุมมองของการท่องเที่ยวผมเชื่อว่านักท่องเที่ยว พวกเขาไม่ได้มาสนใจหรอกว่าแบบไหนคือ original แบบไหนคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ พวกเขาสนใจแค่มาดูความแปลกใหม่ในสายตา และแปลกใหม่จากความคุ้นชิน ที่น่ากลัวผมกลับกังวลที่ประเทศไทยจะสามารถทำวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่ มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมในการเยี่ยมชมได้ไม่ต่างจากนครวัดที่มีความเก่าแก่ต่างหาก นั่นคือสิ่งที่ผมเป็นห่วง เพราะศักยภาพของไทยอาจจะทำให้ แม้แต่วัดธรรมดาที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็สามารถโด่งดังได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็มีคนบอกว่าอันที่จริงนี่ต้องแก้ภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชาเองซะด้วยซ้ำนะ ถ้านครวัดมีความน่าสนใจจริงๆและสามารถสื่อสารความน่าสนใจนั้นไปถึงต่างชาติได้จริงๆเป็นอย่างดีเนี่ย ยังไงความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวมันก็ไม่ตกอยู่แล้วแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าภาคการท่องเที่ยวกัมพูชามักจะตามหลังภาคการท่องเที่ยวของไทยอยู่เสมอ ก่อนจะทำอะไรตามแบบไทยทันได้ พวกเขามักจะขยับก้าวไปข้างหน้าก่อนเสมอเลยส่วนตัวผมคิดว่านครวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจในตัวของนครวัดเองแต่ว่าอาจจะแพ้ไทยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมนั่นแหละปัญหาที่ใหญ่ก็คือต้องทำให้ชาวโลกรู้จักรู้ว่าเรามีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ที่นี่และที่ไหนคือของที่อยู่มาก่อนและไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ปัญหาก็คือการสื่อสารที่เราไม่สามารถทำได้เท่าไทยเลย โดยความเห็นของชาวกัมพูชาคนก่อนหน้านะครับเขาก็บอกว่า อย่างที่ได้บอกไปผมคิดว่าประเทศไทยค่อนข้างเก่งในด้านนี้ในด้านการทำให้ชาวต่างชาติรู้จัก อย่างเช่นการที่ชาวต่างชาติเข้ามาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนั่นแปลว่าการท่องเที่ยวก็จะได้รับการพูดถึงมากกว่าในสื่อออนไลน์แต่กัมพูชาเหมือนกับว่าจะสร้างกฎต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มันไม่เอื้อต่อการทำสิ่งนั้นมากนัก ไหนจากการถ่ายวิดีโออาจจะเป็นปัญหาแล้วน่าจะทำให้การถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ก็น้อยกว่าด้วย ในยุคนี้การใช้สื่อโซเชียลมีเดียมันมีส่วนสำคัญกับภาคการท่องเที่ยวมากๆ นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็จะถูกเผยแพร่ออกไปและก็เป็นที่รู้จักจากผู้คนจากที่อื่นได้มากขึ้นด้วยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยผมคิดว่าสิ่งนี้คือส่วนที่ต้องให้ความสำคัญ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า อันที่จริงต้องปรับความเข้าใจกับคนบางกลุ่มแล้วแหละ ผมคิดว่าสถาปัตยกรรมแบบดังกล่าวเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมา ในความเห็นหนึ่งผมค่อนข้างเห็นด้วยว่ามันเหมือนกับการสร้างบ้านหลังใหม่ที่มีสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆกัน มันอยู่ในสถาปัตยกรรมที่อยู่ในรูปแบบคล้ายๆกัน แต่มันไม่ใช่หลังเดียวกันอย่างแน่นอน แน่นอนว่านั่นคือการเปรียบเทียบที่ถูกต้อง และก็ไม่เอ็นเอียง ผมคิดว่าความกังวลต้องกังวลเรื่องการโปรโมท นั่นเกี่ยวข้องกับความนิยมโดยตรง ถ้าต้องการให้แหล่งท่องเที่ยวเป็นที่นิยมเราก็ต้องทำให้เป็นที่รู้จักแทนที่จะมากังวลในเรื่องความคล้ายกันซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เล็กน้อยมากๆปัจจัยที่สำคัญก็คือศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวที่เราต้องปรับและก็ทำให้เป็นที่รู้จัก จะสังเกตได้ว่าประเทศไทยชายหาดหลายแห่งก็ไม่ต่างจากชายหาดในกัมพูชาเลยแต่พวกเขาสามารถสร้างสถานที่ต่างๆให้เป็นที่รู้จักได้มากกว่านั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันแล้ว หลายๆอย่างในไทยน่าดึงดูดจากการท่องเที่ยวที่พัฒนามากขึ้น ผมคิดว่ากัมพูชาเองก็มีหลายอย่างที่คล้ายกับไทยแต่จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถทำให้มันเป็นที่นิยมได้มากกว่าได้เลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าต่อให้ไทยมีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวแค่ไหน แต่ผมคิดว่าพวกเขาไม่ควรที่จะทำในสิ่งที่คล้ายกันขนาดนั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าไทยโดดเด่นด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในหลายอย่าง รวมไปถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ทำได้ดีกว่าเพื่อนบ้านด้วย แต่ผมคิดว่าไทยควรจะเผื่อแนวทางการท่องเที่ยวแบบอื่นๆ ไว้ให้เพื่อนบ้านบ้าง ได้เติบโต นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะดีต่อประเทศในแถบนี้ทั้งหมด แน่นอนประเทศไทยอาจจะครองความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวทุกรูปแบบไป แต่ผมคิดว่าพวกเขาควรจะเหลือในบางอย่างให้กับเพื่อนบ้านบ้าง ผมยอมรับว่าพนมเปญอาจจะไม่สามารถสู้กรุงเทพได้เลย แต่เรายังพอมีนครวัดที่จะสามารถโดดเด่นกว่าไทยได้ ผมไม่อยากให้พวกเขาต้องมาแข่งขันกันในด้านนี้ ความนิยมของนครวัดนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ แต่เราก็คาดหวังว่านั่นคือแลนด์มาร์คสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศเรา ดังนั้นผมเลยคาดหวังแค่ว่าอยากให้ไทยไปเน้นการท่องเที่ยวในส่วนอื่นๆ มากกว่า ที่จะมาทำในสิ่งที่คล้ายกัน คือถ้าไทยทำแบบนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ทำให้ต่างชาติไม่ต้องเดินทางไปยังประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเลย ต่างชาติก็จะมาคิดว่าเดินทางท่องเที่ยวแค่ในไทย ก็เพียงพอต่อการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่ประเทศอื่นๆ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าเพราะไทยครอบครองความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวไปหมดนี่แหละ ก็เลยทำให้ผู้คนจากเพื่อนบ้านก็ต้องไปทำงานในภาคการท่องเที่ยวของพวกเขาแทนที่เราจะได้ทำงานในประเทศของตนเอง แต่ความนิยมต่างๆ มันถูกรวมไว้อยู่ที่ไทยหมดแล้ว แต่ว่าในความเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาโต้แย้งโดย ก็มีคนบอกว่าแต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่ากัมพูชาไม่สามารถสร้างการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมแบบไทยได้ต่างหากนั่นคือประเด็น คือถ้ากัมพูชาสามารถแข่งขันในภาคการท่องเที่ยวได้ ก็จะก่อให้เกิดงานขึ้นอย่างมากมาย และผู้คนจำนวนมากก็ไม่ต้องไปทำงานที่เมืองไทย เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าทำงานที่ไทยมันสามารถรับรายได้ในระดับที่สูงกว่าด้วย นั่นคือส่วนที่สำคัญสำหรับผมอีกประเด็นหนึ่งคิดว่าเป็นเพราะผู้คนในกัมพูชา แม้ว่าจะมีพื้นที่หลาย ๆ แห่งสามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ แต่ว่าผู้คนในพื้นที่พวกเขาไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอ ที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือพื้นที่ของพวกเขาให้มีความสวยงาม ซึ่งต่างจากคนไทยที่สามารถทำสถานที่ต่างๆ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมได้ ผมสังเกตได้ว่าอย่างน้อยๆก็มีการพัฒนาที่พัก มีพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้มันรับกับการเข้ามาของนักท่องเที่ยว ผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะเงินลงทุนของผู้คนในพื้นที่ต่างๆ มันค่อนข้างมีความสำคัญต่อภาคการท่องเที่ยวมากๆด้วย ผมสังเกตว่าคนไทยพวกเขาสามารถลงทุนในภาคการท่องเที่ยวได้ ในขณะที่ชาวกัมพูชาโดยทั่วไปพวกเขาไม่ได้มีเงินที่จะทำได้ขนาดนั้น คนไทยสามารถสร้างที่พัก สามารถสร้างร้านค้า สามารถสร้างปั๊มน้ำมัน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ขึ้นมากับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ นั่นคือสิ่งที่ผมเห็น แค่นั้นก็แตกต่างแล้ว ผมคิดว่าภาคการท่องเที่ยวนั่นจึงไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมเมืองไทยถึงมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นอย่างมากมาย ปัจจัยมันต่างกันที่ตรงนี้ แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดี